สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว
กับช่อง
น้องแฝดบอมยู มื้อนี้มื้อนี้ฝนตก <laughs> มื้อนี้บ่เป็นใจให้เฮาเนาะ อ่า มื้อนี้เฮาว่าจะไป ทำเมนูอยู่เฮือนน้องลี่เนาะแต่บ่ฮู้ว่าแม่นหยังเด้อทุกคนรอติดตามเบิ่งเฮาเนาะว่าจะไปเฮ็ดหยังอยู่เฮือนน้องลี่ ตอนนี้เราจะไปหาน้องลี่ด้วยการไปสมทบน้องลี่เราจะซื้อน้ำตาลแล้วก็ไปหาน้องลี่ ตอนนี้ฝนตกแฮงเนาะทุกคน
แม่นละฝนตกแห้ง
เดี๋ยวเราก็สิไปหาน้องลี่กันเลยเนาะเราไปหลังจากที่เราไปซื้อน้ำตาลแล้วก็ไปหาน้องลี่กันเลย ไปเฮือนน้องลี่เด้อมื้อนี้เด้อทุกคน
ไปบุกเงินน้องลี่ค่ะ
น้องลี่บอกว่าไปเฮือนน้องลี่เนาะบ่ฮู้ว่าน้องลี่จะเฮ็ดหยังให้เฮาเดี๋ยวเราก็สิไปเฮือนน้องลี่เลยไปเฮ็ดเมนูอันเดอบ่บ่ฮู้
น่ะ อันเดอบอกอีก
เดี๋ยวไปพ้อกันที่เฮือนน้องลี่เด้อเด้อทุกคน ไป ทุกคนน้องยูว่าจะไปหาน้องลี่แต่ว่าฝนตกแหงเนาะบึ้งพายุเข้าหลังเข้าเหือนเฮาว่าซ่านพุ่นน่ะตอนนี้อีพ่ออีแม่เพิ่นตักเพิ่นเมียนอยู่ตอนนี้ เพราะว่าพัดลมพัดมาแหงเนาะทุกคนนี่มันพัดมาทางที่ พัดพัดเข้ามา เพราะว่าอันอันเดยวก็สร้างสิว่าเว้ย อัน แต่ก็ เออ อันนี้ ห้องเฮาพัดบ่ยาวเด้นะฝนแล้วพอดีพระเข้ามา โอ้เบิ่งพุ่น เป็นทะเลเลยนะกลางเหือน ยังบ่ได้ไปหาน้องลี่ฝนแฮงแท้แฮงว่าเมื่อกี้นี่เนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเหือนน้องลี่อะเนาะ อันนี้จะเป็นแม่บางนะทุกคน
สบายดี มาเด้อ
มาอิน <laughs> น้องลี่ห้องมาบ่ฮู้ว่ามาเด้อน้องลี่บอกนะ
สบายดีทุกคน
อันนี้จะเป็นลี่สาวลาวลองซานเด้อทุกคนเดี๋ยวขึ้นซองให้เนาะ น้องลี่ส่วนน้องยูมาเฮ็ดหยัง ซื้อน้ำตาลอีกได้อย่างบอกว่ามาคนอีกเด้อ
มาเฮ็ดแนบ มาเฮ็ดแนบสลีนี่น้องลีไปซื้อสลีเพิ่นปลูกอยู่บ้านหันมาแล้วว่าที่ มีสลีแม่หดแล้ว
ทงเพิ่นเอ็ดเป็นทงเฮือบ่นี่เลือดตั้งซื้อเลย
สร้างเพิ่นว่าเอาสามสิบพันแล้วเพิ่นเอาให้เป็นทงเดี๋ยวนี้
ก็ได้หลายเนาะ
ได้
อันนี้ ก็ได้หลายขนาดทุกคน อันนี้จะเป็นทงที่ผ่านที่นี่เนาะ
แม่น สามถุง
เดี๋ยวน้องลี่ก็คือ อันนี้จะเป็นบรรยากาศเฮือนน้องลี่เลยทุกคน ฝนตกแหงขนาดเลย เมื่อกี้นี้ฟ้าเลื่อมฟ้าห้องเมื่อกี้นี้ผ่ากันแขกว่าซั่นยังบ่ได้หมดฮอดโทรศัพท์นะ อีโฟก็โทรศัพท์โทรศัพท์ อันนี้จะเป็นเปลือกที่เราจะเอ็ดคะแนบไว้
คะแนบอันนี้เปลือกฮะเอาเอาไว้เอ็ดแนบมัน
เออ
เอาไว้ห่อเอาไว้อันใส่แนบหูเคยเอ็ดเอ็ดง่ายปัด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 
ล้างถ้วยแบบรุ่นใหม่เนาะทุกคน
ล้างสะอาดละ ที่เธอไปล้างบ่อแล้วมันปัดปัดปัดเอา
ตอนนี้น้องลี่ก็สิมามาห่อเนาะน้องลี่แม่นวะ
อืมห่อ
อืม เฮามักเอิ้นตะคูด
ลอง ลองห่อเบิ่งมันสิได้บ่เนาะแม่เนาะอ่ะแม่จับเบิ่ง จับนี่นะ
ยังบ่แล้วอีกแล้วยังเฮอแม่ว่าว่าแท้เนาะว่าซวยแม่ซวยก็เฮอซวยแท้จับก็ยังเฮอจับนำได้อยู่ว่ะ
มา น่าจะได้อยู่
สู้เบิ่งไปสู้จำแกนได้มัน
บ่ได้สู้จำแกน
อืมแล้วเขาจะมาพาขูดเอา วางไว้บนนึงแล้วเขาก็ขูดไปถ้วยนึงไว้
อันนี้ปิ้นมาพี่แม่มันจับใช่ไหม
อืม
สิเมียเพลงเนาะลี
เออเมียก็เอ็ดเดี๋ยวนี้
เขาก็ว่าเมีย
เออฟักเอาคือสู้เฮ็ดทันสิบ่คักกว่ามา
อืม
แต่
ปักเอาอ่ะ มัน
แต่แต่มันละเอียดดีเลย
อืมมันละเอียด
ละเอียดว่ะ
อืม
อืมละเอียดก็ละเอียดเอาแป้งใส่เด้
เฮายังสิเอาแป้งใส่เด้
แม่นละมันมันก็สิอันนั้นอยู่
เฮ็ดอะไรแล้วเอาไว้
ว่านเนาะ
ทู่ๆอีกแม่อย่าสุไปทู่จำแม่บ่รีบๆหันบ่ต้องทู่เอา
ว่านว่ะ อืมเนาะสลีไหม้เด้มันก็ว่านเด้
เอา เอามีดพูดเอาตัวนี้
เฮ็ดเฮ็ดห่อจำก็นั่นหน่อยนึง
พอจำก่อนนี่วะ
อืมตัวนี้เอาไว้ให้งัวคือควายตัวนี้นะแกนมันเอาไว้ให้หมู
นี่ อันนี้ก็สิเอ็ดแบบนี้ หลังจากที่ซอยแล้วเราก็สิเอามาประมาณนี้เนาะทุกคนนี่
ไปแล้ว
ก็สิได้อยู่ประมาณนี้ แม่บางก็สิมาพูดแบบนี้
แล้วเราสิปั้นดีกว่าบ่ปั้นวะ
ปั้นเด้อ
สิปั้นให้เด้อ
บ่ได้ปั้นนะมันละเอียดละเด้
มันละเอียดแล้วแล้วเราก็
อืม นะ
มีแต่คนเครื่องให้มันเข้ากัน
แป้งลงหน่อยนึง
และเฮ็ดครั้งแรกก็เฮาก็ได้
บ่ <laughs> มาอันนี้เอามา
บ่มีเอื้อย
<laughs> ก็ถามเอานะ
บัดนี้นะ
บ่มีเอื้อยแล้วบ่มีผู้พาเฮ็ดก็
อันนั้นไหม
<laughs> เพิ่นไปแล้วบ่มีผู้ใดพาเฮ็ด
อันนั้น <coughs> เอาเดินมา ให้แม่บางสู้อันนี้ไปเท่าหมู
เออ
บาง
น้องหวังกับน้องลี่
เออลงรวมกันกับไอ้คนแล้ววะ
เฮ็ดได้หลายเติบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งว่าเราจะเฮ็ดสำเร็จภารกิจมื้อนี้จะแซ่บบ่หน้าตา น้องลี่เรียกหน้ามาเบิ่งดูโอ้โหมื้อนี้งามอยู่
เออ
<laughs> ก็สิรอดอยู่บ่บ่
เออเอาสุดแล้วแต่ละบอกแหละ
รอดรอด บ่เป็นกินก็เฮอกินนะ
โอ้โต
อืมอืม
เอ่อคันว่าบ่เป็นกินนี่ยังคันว่าบ่เป็นกินนี่มันยังพอกินได้นี่ก็ยังไข่เนาะคือแบบอันคั่วมีคันว่าบ่เป็นกินแล้วกินบ่ได้นี่อุก็ยอม <laughs> เดี๋ยวเราสิอันช่วยแม่บางขูดก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวมาพ้อกันตอนที่น้องลี่ซอยใกล้สิแล้วเนาะ
พูดพูด
เออ บ่แม่นขูดก็ห่อเออห่อ
ห่อ นี่คูดแล้วแม่นแบบนั้นนี่คูด
พูด
<laughs>
นะ
แนวแบบแม่นี้พูด
ขูด ขูดแล้วแม่นแบบแม่บางหั้นอันน้องลี่เอ็ดนี่แล้วแม่นห่อเขาเอิ้นว่าห่อ
น้ำฮ้อนบ่เนาะ
<laughs> น้ำฮ้อนบ่ เฮ้ยแม่นเออ
ตัวนี้เห็นอันนี้อันนี้
เฮาสิฟักเอาก็ได้เนาะแล้วแต่ความสะดวก ตัวนี้สลีมันยากอัน
แม่นแหละ
แก่ๆแล้วเราก็เลยห่อเอามันจังละเอียดดีคันตัวที่มันอ่อนเราก็ฟักเอา ฟักเอาแล้วก็จังซอย
คักแท้มันแก้กว่านี้จักหน่อยก็มันห่อนี่เออมันเป็นน้ำเลย
แม่นนะ ให้เสียวแป้งเขาอยู่อะ
เอาคันว่าเราบ่ใส่แป้งเสื้อแล้วแม่นแหละมันอ่อนโพดเละโพดเราก็ใส่แป้งหน่อยนึง
เห็นเขาเอ็ดบางคนหันอันจนอันเดอก็จนอัน เห็นเป็นมากเลยนะ
เป็นเม็ดอยู่
เขาเอ็ดอยู่ตลาดหันเอ็ดเป็นเห็นเป็นเม็ดอยู่หรือวะ
เป็นมากเป็นเม็ดเคยกินเป็นมาก
เป็นเม็ด <laughs> เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดช่วยก่อนเนาะเนาะทุกคนเดียวน้องลี่สิว่า โอ้บ่เฮ็ดช่วยนะ
บ่ให้กินเด้
<laughs> โอ้ซั่นน่ะสิได้ไปเฮ็ดช่วยก่อนซั่น
มาเฮ็ดช่วยแม่บางนี้
<laughs> แม่บางบ่อยากคือไปเฮ็ดทางนั้นได้เนาะบ่มีแม่บางมีผู้เดียวเด้อันนั้นหันมีสองคนแล้วเนาะ
เอาแต่นั้นมาบ่เคยเฮียนเฮ็ดเอาสินะ
เออมาบัดนี้เฮาสิลงมือเฮ็ดเนาะ
เป็นวิชาการเถอะ
<laughs> แม่บางเป็นวิชาการได้มื้อนี้
ก็บ่ได้เป็นน้ำแห้งแหละ
ว่าแล้ว
ว้าทุกคน
ล้างวันนะ
ได้หลายขนาดนี้เนาะเฮาก็ขูดแล้วละ โอ้ได้หลายขนาด
คืออันเด้อ
บรรยายดู <laughs> ยังยังพันแล้วเนาะยังบรรยายพันได้ยังพันแล้ว
จนฮ้อนหมดขูดมันสิแล้ว
โอ้ติ๊กตุ๊ก
สุกแล้วแม่
ยังบ่คักจังเลย
อันนั้นจะอันอยู่หม้อนี้น้องลี่จะเอ็ดต้ม อันนี้จะเป็นต้มเนาะ ต้มสลีว้าว
จะน้ำตาลก่อนแล้วกันก็ได้
กินเตสลีนะมื้อนี้ <laughs>
ข้าวโพด
ข้าวโพดสาลีนี่บางคนอาจบ่เข้าใจข้าวโพดนี่เนาะเฮาก็แล้วละเดี๋ยวเฮาสิลงมือเอาเครื่องใส่เนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามีหยังแด่เครื่องที่จะใส่ อันจะเป็นครั้งแรกที่น้องอยู่กับน้องบอมก็เคยได้เฮ็ดเนาะอันน้องลี่มีโอกาสน้องลี่ชวนให้มาเฮ็ดแหนบสาลีแหนบข้าวโพดนี่ น้องลี่ชวนมาเฮ็ดแหนบข้าวโพดแล้วก็เลยว่าได้มามื้อนี้อย่างสั้นก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดจังใดเนาะมื้อนี้น้องลี่พามาเฮ็ด เคยกินแต่บ่เคยเฮ็ด <laughs>
เราใส่ได้แป้งข้าวเจ้ากับข้าวโพด
อันนี้ยังบ่ได้เซอร์อันเดอติ
บ่ถ้าขั้นนะถ้าถ้าเอาแป้งใส่ก่อนนะ
ยัง คนๆให้มัน
มันมีไอ้อันไอ้ไอ้แข็งกับไอ้เละนี่
แม่น
อืมเอาใส่เลย
ว้าติโต
เอา ใส่หมดว่ะบ่แล้วครึ่งนึงวะเบิ่งซื้อนี่ก่อน
อันนี้จะเป็นอันนั้นแป้งสิงคโปร์อะ
เป็นข้าวเหนียว
ใส่
เออ
ใส่ให้มันเหนียวๆใส่
เลยใส่เลย
คือว่าแป้ง
ลายแซ่บลาย
คือว่าแป้งสิงคโปร์เนาะ
ใส่ครึ่งนึงเนาะ
ใส่เลย
บ่หลายโพดว่ะ แต่อันนี้มันก็เหนียวแล้วก็ล่ะสลีนี่นะได้ละบ่
อืม นี่เนาะสินะ น้องบอมจะเป็น
อืม
น้องบอมจะเป็นลูกมือ
ลูกมือ
ส่วนแม่บางจะเป็นวิชาการ
อืม
<laughs> น้องลี่จะเป็นคนเฮ็ด
บ่เอาสองอันว่ะสองอย่าง เออเอา
ถามว่าน้องยูเดี๋ยวน้องยูจะเป็นผู้ชมที่ดี
เอาน้ำตาลเอาเดี๋ยวเสิร์ฟพร้อมเลย
เป็นตากล้องเป็นตากล้องบ่ได้เฮ็ดเด้อเลยแล้วมาก็บ่เคยกินนะ
โอ้โดเมื่อกี้นี่คูดแล้วก็อย่าว่าแม่เมื่อกี้นี่บ่มีหลักฐานสำหรับคนว่าอีก
มาตัวนี้ได้
นี่น้ำตาลกับน้ำเสื้อพร้อมกันอย่างมาก
เออเออ
คันมันเนี่ยมันมันแล้วยังเอามันแป้งลงอีก
อันนั้นเด็เสื้อตัวเดิมอันนั้นนะ
ตัวผมก่อน
อันนี้ห้าจะซื้อแป้งไปหน้าตาก็สิประมาณนี้
ได้วันกัน
เออ
โอ้ตัวนี้ ก็ติดแป้งอยู่เลย
อืมอ่ะซื้อน้อยเห็นน้ำตาลได้ละ
ยัง
อืม คือว่าได้ละ
ครึ่งหนึ่งว่ะ
เบสว่านปันเด้อเออได้ละถ้ามันบ่พอดีเฮาจังอันนั้นซื้อ เอาแป้งนี้ลงเลยตัวนี้ เกลือเกลือน้อยนึง
อู้สมแพ้เนาะลูกมือกับอันคนเฮ็ดนี่
มันสั่งในสั่งนี้นะ
อันนั้นไหม
มืดว่ะ
อันนี้จะเป็น
เอาตัวน้ำหันใส่ก้อนไหม
เนี่ย
คันบ่พอแล้วเราจะเอาตัวนั้น
บ่
อันนี้จะเป็นกะทินะทุกคน
กะทิฟองกับกะทิผง
อันนี้จะเป็นกะทิผง อันนี้บ่มีโฆษณาของเฮาเนาะ
บ่ใส่มืด
บึ้งมาได้หลาย จะเป็นกะกะทิผง
มืดว่ะครึ่งหนึ่งว่ะ
บ่มืดบ่ใส่ตัวพงได้บ่ ยานอันนี้มันสิแล้วโพดเออได้ละเออ เกลือใส่ละบ่
มีอันมีผู้ห่วงอีกได้ เห็นเขาเออก็เออน
เอาตัวพงมันเสมอซะ
นี่มันแล้วเห็นบ่
เหลืออันนี้ยังไม่ได้เอาอันนี้ใส่อีก
ำเว้ามาแล้วกินหอมแบบเนาะย่างย่างก็ว่า
เอามาแล้วแซ่บค่ะ
เออ
ได้ป่ะ
อันจะเป็นเกลือ
ใส่ให้มันมีรสชาติเค็มหน่อยนึงมันจึงบ่หวานเลี่ยน
เค็ม เค็มเฮงก็บ่ได้ได้
เอาไปที่ตัวนั้นใส่เหรอ
เป็นใส่กันหมดเลย
อืมแป้งใส่อีกมันสิเลี้ยวโพดเนี่ย
แล้วเท โอ้
แค่ก็เอาตัวนี้ใส่เลยบ่เอา
ซีมดู
เสียบเสียบ
ซีมดูอันนี้
ย่างย่างย่าง
แต่คันเฮาเอาเอ็ดแล้วปรุงแล้วแล้วซีมได้มันก็แซ่บกว่า
อันนี้ดิใช่เลยป่ะ
เสียบเลย
แต่มันซื้อแล้วพอ
อันนี้ เอาใส่อีกชุดสอง
บ้วงมาว่าอย่างแหลมแหลมแหลมเลย
อีสาการมาเบิ้งเลยได้ทุกคน
บ้วงมาดู
วิชาการมาบ่ผ่านก็คืออีกบ่เป็นนะ
เบิ่งดู
บ่ผ่านนี่นะบ่ได้นี่
บ่ใช่มันแล้ว
คันเฮาเอาน้ำตาลใส่อีกมันสิแล้วอีก
มันก็หวานละพอละ
หวานแล้วล่ะ
หวานหน่อยนึง
ได้ละแม่
ทำอีกบ่ซื้อมืดเนาะซื้อเครื่องนึงเดี๋ยวนี้สิมืดแล้วแปลงลงนะ
บ่มืดย้อนย้อนเหี้ย
คันใส่บัดเดียวยามันบ่เป็น แล้วก็เลยได้ใช้เทละน้อย
แต่ยังบ่สุก
ตูดแล้วแม่แค่นี้มันยังบ่ได้คนครัวดิ
ชิมๆลงหน่อยหนึงตอนนี้มันบ่หวานจ้ะ
บ่โป้งเฮามีแต่เอาตักสลีออก
เอาสลีออกก็ได้
ค้างใส่เลยให้มันน้ำ
นี่นะทุกคนแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็สิมาเริ่มห่อกันเนี่ยมาเบิ้งวิธีห่อของเราเลยเนาะ
ซีมมันอยู่
โอ้ซีม
แซ่บก่อน
ซีมเลยวะ
เออแซ่บก่อน
นี่เนาะใส่มือรถลุน
บ่ได้หวานค่ะ
อืม
ไม่คือบ่มี มีฮักเจ้าอยู่สิเด้อเนาะ
ไม่บางได้แล้ววะหรือว่า
เอาน้ำตาล
ได้บ่
ใส่อีกแม่
เด้อ
คันเฮามักว่านนี่ก็เอาเสื้อได้คันว่าแม่แม่บางบ่มักว่านแล้วก็อัน
บ่มีบ่มีสาบบ่มีเดือด
ทำอะไรน้องลี่
ไอ้พวกนี้ของเรา
อืม
เป็นจากเดือว่านวะ
อีกหน่อยหนึ่งบอก
คันว่าแม่แม่บางบ่มักว่านแล้วก็เอา
อืม เอาใช่ไหมเอาเสื้อเอาเสื้อ เอาไปเอามาอันนี้ก็จะได้เสื้อหมดบ่อืม
แม่ เจ้าก็มักว่านวะ
เออได้ละบ่ได้ละบ่สัน
อ้าว นำบ่ทันแล้วน้องลี่เอ้ยจังเป็นหายใจแท้
อืม มันเละก็แนวนี้นะห่อไปเละก็
ฮะ ได้ละก็แม่เฮาเอ็ดอยู่อันนั้นหันมันแห้งเละลงอีกเป็นไรได้
อืมแซ่บเนาะทุกคนกินไปกินมานะ
แซ่บก็
อืม
เฮาเฮาบัดเฮานึ่งมามันก็
หอม
เออเอาอีกเสื้ออีกสัน
เละคือเข้า เอาน้ำตาลใส่น้อยนึงตัด
บ่เชื่อฟังวิชาการมาบอกว่าโอ้
ยังน้อยเดียวนึง
เอ้ยอย่ามันเอ
คุณน่ะยังบ่ยอมเชื่อหมดอีกวิชาการ
อย่ามันบ่แซ่บหั้นนะ
โอ้ยเฮาเฮ็ดอันข้าวแนบให้กระแซบดูบ่เฮาเฮ็ดข้าวแนบตอนห่อข้าว
พอแล้วแม่
อืม
อันนี้ยานมันเกินนั่นสลีหั้นนะส
หืม
อืม
ลียานสลีได้ยานแป้งไล่ก็สลี
ตอนทำอิฐกะสลีอยู่ประมาณครึ่งถ้วยเดี๋ยวนี้มันเต็มถ้วยละ
อ่ะคันบ่มักหวานก็พอละ ได้ละ
ได้แล้วเนาะ
นี่เนาะทุกคนแล้วละนี่เราก็สิมาเบิ่งตอนวิธีห่อ
อืม หวานหลายก็ไปทางฝ่ายเบาหวานพุ่นเด้
เออ ตอนนี้เราสิมาเริ่มห่อเนาะนี่
อืมเด้
วิชาการห่อให้เบิ่งอีกได้โอ้ยซื้อแม่บ้านนี่บ่มีเลยนะมีแต่วิชาการนะอยู่คลิปนี้
อ๋อเด้ เดี๋ยวนี้
โอ้สำเร็จแล้ว
อืม
มันบ่ได้ห่อยาก
บ่ได้ห่อยากเนาะตั้งไว้
เนาะ งามเนาะ
นี่ตั้งขึ้นอันนี้
ตั้งแบบนี้
อืม
เอาเอาเอาน้องลี่นี่บ่ได้ตลอด เมื่อกี้นี่ก็จามไปละ ส่วนน้องบอมไปตักสลีออกอยู่ทางคุณเดี๋ยวเราก็สิไปเริ่มไปนึ่ง
นี่
เอาห่อไอเดียวไอเดียวเลยวะ
เออตัวแก้มันก็เฮา
อืม
อันนี้ก็สิเป็นของน้องลี่เนาะบึ้งบึ้งหน้ากับบึ้ง
เฮาเป็นลูกไพ่ได้บ่ค่ะ
วินลา
เออตั้งขึ้น ตั้งเรียนเรียนเลย
วิธีห่อพับแบบนี้
นี่ มันบ่ได้ยากเนาะเฮามีแต่เอาซีไปแล้วก็
เออ
พับอันนี้ขึ้นมาถึงนี้นี่
เออเนาะบ่ได้ง่าย
บ่ได้ยาก
เออบ่ได้ง่ายก็ยังว่า สิได้ลงมือเอ็ดเบิ่งก่อนว่ามันสิได้ง่ายคือน้องลี่ว่าบ่
นะ ให้น้องอยู่เฮ็ดเบิ่ง
เอ้ม เอาเบิ่งแค่แบบนี้นะ
ขึ้น
อืมตั้งบ่ดีแล้วอันนี้นะ
สิบ่จดซื้อใส่ว่าว่าของอันน้องยู่เสิร์ฟจึงจื้อว่าหน้าตางาม
นี่
อืม
ถ้าเฮ็ดเป็นสลีเรื่องเรื่องนั้นแห้งเป็นตาแซ่บเนาะทุกคน
เนาะ
อันนี้เป็นสลีข้าว
สลีเหลืองก็บ่ได้หวานเท่าสลีอันนี้เด้ มันสานะ
แต่มันอัน
นี่เนาะทุกคน
สีงามซื่อๆ
อืม
ประมาณนี้
พับด้านนี้เอออย่าปิ้นนั่นลงไปคุณแม่หน่อยเดี๋ยวน้ำก็เหี่ยก่อน
โอเคเนาะ
เอ
โอ
นี่นะนี่
อ
้งาม
นะนี่นะเออนี่
เออ
ฮ้อน
อืม
ทำอิฐก็งามได้ละ
ผ่านคนเฮ็ด คือคนเฮ็ดเลยนะ
บ่ต่างเลยเลย
เอา
โซดูบอม
นะ
มามาเฮ็ดด้วยบอมนี่ตั้งอันนี้
บังอาจ บังอาจพนักงานเก่าคุณได้
นี่อันเข้าเนาะ
นั่นพูด
อีก็จะเอาตั้งนั่งมาแล้ว อันนี้ค่ะ ใส่ตรงนี้คือนางสองอันตี้ สองอันกับนางสองอันเลยเนาะ ใส่ไอเดียวอ่ะ
อืมใส่ตัวเดียว
อ้าว
แต่ว่าเขาก็เอายองใส่ทางพี่ได้ไหมบอมใส่ทางพี่
อยู่
ใส่ทางปลายหลายมันพับแล้วมันโบคัก
ได้ได้ไม่บางห้องตะบอม
อันเด็กผู้เด็กก็มักเอิ้นบอมนะ เวลาอียูเอ็ดเวียกกะย่านะ เพิ่นต้องเอิ้นบอมนะ
มีบอมมีหน้าเด้
เออ อีบอมได้หน้านะ อียูมาบ่บ่มีแต่อีบอมมาไม่ใช่อียูมา
มีอันลูกไอ้นางก็คือการซื้อขนมให้กินไหมอันเพื่อได้ซื้อกินบอม ยูบอม แม่เพื่อได้เอาเงินให้ละบอมอยู่กับบอมตลอดนะ
เนาะเฮาบาทำอีกกับขี้ลายละ
ได้ขี้ลายคือหน้าตาละ
ขี้ลายคือคน
เนาะ
งามบ่
บ่
เอาเนาะงามพอใช้ได้เน่
เนาะ
เอาไป
ว่าแต่มันบ่เฮียนะ มันบ่เฮียแล้วก็
เอาอยู่
ตั้งให้มันดีเด้อมันง่าย
นี่ตีออกในนี่ลอยน้ำกระซ่อนละเอ็ดอะไรก็ได้ซ่อนเนาะ
อ้าวคนเฮาเนาะมันเล็ดบ่เป็นเด้ ลอยน้ำนี่น้องลี่นี่โอ้บ่ได้เรื่องเด้อีพาเนาะอันเออยักหัวแต่ตอนอันตอนทำอิฐไหนสะเอ็ดอันเดอร์ก่อนเอาไปตัดแล้ววะอินโทรนะ
บ่เป็นเดี๋ยวเบิ่ง
บุบบับบุบบับไปช่วยแม่บ่ไปช่วยแม่ไอตัวก็ยังลอยอันขาเสื้อสุซีบอยู่ ที่ไปช่วยเข้า
คิดว่ามันสิจมแท้ๆก็ได้นักนักเรียนไปช่วยอาจารย์
นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาก็สิมาบึ้งอีกบาทหนึ่งตอนที่เฮาห่อใกล้สิแล้วเนาะ
จองนี่เหลือ
ป้าทุกคนบ่ฮู้ว่ามันเพิ่นเดินมาแด่บึ้ดเดียวเต็มละ <laughs> อันนี้ก็คือเอ้ยปอมนะทุกคน แล้วก็เอ้ยตอดนี่ <laughs> กินหอมจะได้แบบนี้เนาะเฮาก็แล้วแล้วนี่
อืม
ว้าวงามขนาด
ตัวนี้ไหมตัวนี้งาม
เนบสลีครั้งแรกเนาะอันนี้เฮาก็ได้เคยมาเฮ็ด กินนี่เคยกินอยู่แต่บ่ฮู้ว่ารสชาติมื้อนี้จะเป็นอย่างไรอันนี้ครั้งแรกการลงมือนำน้องลี่และแม่บางเป็นวิชาการ
มื้อหน้าเด้อซื้อมาแม่บางที่เป็นวิชาการ
เป็นวิชาการอีกแล้ว
เรื่องวิชาการนี่ได้
บ่แล้วบอม
คันว่าแซ่บนี่สิซื้อมาสู้แม่บางเอ็ดอีกเนาะทุกคน มาบึ้งหน้าตาว่าจะแซ่บบ่จนว่าคอดเอาฮอดถ้วยนะบุ้งแม่
ถ้วยเลื่อมละบ่ทาได้ล่างเลยนี่นะ
มื้อหน้ากินลองเบิ่งคันมันแซ่บแล้วพยายามเฮ็ดอีกแล้วปีใหม่เจอกันซึม
ถ้าเอาสลีของน้องแฟดเนาะ
นะ
เอาสลีเฮาเฮ็ด
อุ้ยบ่
ปลูก อยู่ฟากเหนือพุ่น อยู่แปะหน้าไม่แอดพุ่นนี่ นี่เนาะ ค้างขึ้น
นี่นั่นมุรวมเลย
อันนี้วะ
เออเขาเขาเอ็ดนำฟดฟดไว้ละมันจังบ่ได้รอท่าโดน
สุกไวเนาะทุกคนนี่ อืม รอทาอีกแป๊บหนึ่งเลยทุกคนทาอีกประมาณจัก
จะเอ
นานสุดก็ประมาณชั่วโมงนึงเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งว่า หน้าตารสชาติจะแซ่บแท้บ่ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ายแรงๆแล้วเนาะทุกคนน้องลี่ก็ล้างถ้วย
แม่นเรียกประจำเฮือนเรียกประจำวัน
มาเนาะ บ่จ้างวะ
โอ้ ถ้าถึกเลขหกตัวก่อน
คุณนะ <laughs> อีกประมาณสิบศาสตร์เด้อ
ถ้าถึกเลขหกตัวสิจ้างมาล้างถ้วยให้
อุ้ย มือมือวันจันทร์เนาะเออมือวันจันทร์เลขออกอย่าซันเธอน้องลี่หึกเลขสี่
หกตัว
เออหกตัวเอา เดี๋ยวหกตัวหึกจากล้านแล้วก็เดี๋ยวนี้
สี่ร้อยล้านสี่ร้อยเก้าสิบล้าน
เออ ปอ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเถอะ
ครั้งหนึ่ง
สิจ้างมาล้างถ้วยเธอไป
<laughs> บ่มีการเลี้ยงเนาะสิจ้างเอา โอ้ สิจ้างล้างถ้วยเอาได้ เพื่อสิได้เงินอันถึกเลขของน้องลี่เนาะทุกคน
ได้ตัวดีก็บอกกันในเด้อเห็นว่า
โอ้ เว้นว่าไปซื้อเลขแต่ละเฮือหั่นหมดเงินตลอด <laughs> บ่คิวจักโตนะ ของทาหมออยู่เนาะยังบ่ฟุดมาเบิ่งน้องลี่ล้างถ้วย น้องลี่ล้างถ้วยแล้วสิไปใส่ตัวนี้
จักยังบ่ฮู้เทื่อคือสิล้างถ้วยแล้วแล้วก็
เวียกเวียกเวียกบ่ได้ว่าสิไปนั่นไปนี่นะ
เออ เรียกว่าก็มีแต่นึ่งข้าวถ้าอันนั้นสุกแล้วก็นึ่งข้าวแล้วก็เกลือหมู
เออ
บางทีหมูก็บ่ได้เกลือดอกนึ่งอันนั้นสุกแล้วก็ไปอัน
เอาแกน
เฮียน
เออไปเรียนเพิ่มเด้เนาะ
เออคันทันคันบ่ทันแล้วก็บ่ได้ไปแล้วก็แล้ว
ปุ่นนะแล้วก็แล้วเลย <laughs> ยังของทาอยู่เนาะทุกคนทาอีกแป๊บหนึ่งใกล้ละตอนนี้
แป๊บหนึ่งนะบ่เป็นแป๊บธรรมดาเลย
ยาวเด้ <laughs> แป๊บยาวเด้ เออทุกคนว่าแต่น้องลี่แกะมาเนาะอู้สีแซ่บขนาดน้องลี่เนาะ
แซ่บ
พุ่นน่ะ
ยังบ่ได้กินก็แซ่บ
ล้างมือล้างตีนมาแล้วได้ทุกคนเอ้าเอาเกือบเนาะ <laughs> ยานบ่ได้กินเด้
เอาบ่วงมาไป
ความแซ่บความยานนั้นแซ่บนี่
ป้าคุณนะ
ก็คือว่าใส่ข้าวอันเหนียวหลายพอตี
เออติดตัว อืม
แป้งข้าวเหนียวหลายพอสิบอก
เป็นจังเดอรี่คือบ่เห็นปาก คือบ่เห็นปาก
จาง ว่าน
เบิ่งจิ้มดู
เอาเอาเอา
โอ้ห่อน้อย
โอ้ติดตัวเนาะ
บอกว่าพอละพอละว่าสิก็พอเนาะใส่น้ำตาลใส่หลายพยานหวานโพด
สุกกันอยู่ มันเหนียวโพด
แซ่บบ่น้องลี่เป็นจังได
แซ่บ บ่แซ่บก็ได้ว่าแซ่บละเอียดเองไง
อืม
ตอนนี้สีหน้าวิชาการของเรา
วิชาการซิม
เออวิชาการบ่ทันได้ซิมเนาะ
เนี่ยโหด
อ้าวผู้บ่แม่นวิชาการก็สิซีม
เออวันนี้
อ๋อ มันก็แซ่บหั่นแหละก็แซ่บส้มอยู่ซ้ำนี่แหละเนาะเนี่ยว่ามีแต่มักข้าวโพดแล้วก็แป้งกับกะทิน้ำตาลใส่กันคันเฮาให้หวานเกินไปมันก็จะเป็นหวานโพดนะ ซ้ำนี้มันฮ้อนเราบ่รู้ว่ารสชาติมันคือแนวใดธรรมดามันต้องเย็นไว้นึ่งจากหูคักเนาะ
แม่นเอ้ย
ถือว่าแซ่บ
มันฮ้อนแล้วคือว่าแบบมันบ่มีรสชาติ มันเย็นพุ่น
แซ่บแล้ว
อืม
ถ้าชิมเบื้องตอนเย็นนะมันสิมันมันมันหวานหวานหน่อยนึงค่ะนะ
แม่น
อืมตาผู้เฒ่าก็ว่าแซ่บแล้วได้
นี่เนาะทุกคน
อืมน้องยูซีม
อันจะให้อัน
หวานหน่อยนึงแล้ว พอดีแล้ว
อันนี้โอ้อันนี้คือว่า
มันห่อห่อน้องยูแน่ๆเลย
นะ <laughs> บ่แม่นตั้งไปจับเอาอ่ะ
อืม
เหนียวคักเหนียวเนะเนาะไหม
เขาใส่แป้งข้าวเหนียวไล่
เนาะอืมอืมแซ่บก็เด้
แซ่บเลยมันเย็นแห้งคือจะแซ่บ
ดีนะ
อืมแม่
มันบ่แม่นสิหวานโพดอันนี้พอดีแล้วสั่งนี้
พอดีเอ้ยเฮาก็ว่าพอดีมันเย็นนี่หวานกว่านี่
อันว่าเฮาเฮ็ดหวานกว่านี้มันจะบ่แซ่บ
การตีว่าแซ่บ
แซ่บ
น้องลี่หันมาบ่แซ่บบ่ให้น้องลี่กินเด้อน้องอยู่นี่ว่าแซ่บ
ว่าแซ่บย้อนยามไม่ได้กินตี้
แซ่บเฮ็ดกว่านี้อืม
แซ่บแซ่บบ่ต
เหนียวคักเหนียวนักเหนียวคักในใจ
เหนียวอยู่แต่บ่ติดตองได้คันสมมุติมันเย็นแล้วบ่ได้ติดตอง
เด้บ่ขนาดว่ามันฮ้อนๆมันก็ยังบ่ติดนะคะออกมานี่
มันมันนั่นเด้กะทิมะพร้าวเด้กะทินะ
แซ่บทุกคน
ถ้าว่าเฮาอยากแซ่บกว่านี้ล่ะเมื่อหน้าเฮาต้องเอามะพร้าวแท้นะมะพร้าวสดๆนะ
เฮาก็ว่า
ขูดขูดแล้วก็คนใส่เลย เป็นรสเดียวกัน
มากมันเสื้อเลยเนาะ
ให้มันเป็นรสเดียวกันกับอันสลีนะน้องอันบอมลาไป
น้องบอมอีกละ
น้องยู่ไปปลูกสลีเป็นละมาส่วนแม่บางไปเฮ็ดเด้อมื้อหน้าเด้อ
แม่แม่ถ้าอีกก็เนาะตอนนี้มันยังออกอันยอดออกมาซีก็ได้ฮอริโปเลย
คือหน้าเปลี่ยนเหะ
บ่ฮู้เด้
เวลาปลูกอันก็
มันทึกตัวบงกัดได้ดิมันก็เลยว่านานขึ้น
อืม
สามเดือนเด้อปลูกสลีจะไปได้กิน
ถ้าหากกับปลูกอันมองอันเดือนหนึ่งวันที่สิบปลาย
ปงซะปงซะ
แซ่บคนเดี๋ยวเขาสิปรุงแล้วเนาะ
จะเอาออกมาหมด
มาบึ้งซีนามาดีๆได้น้องลี่โอ้โหลอยลอยอันตรายนายะ
นี่
ว้าวคือที่ห้อมกุ๊บเลยเนาะไปทางมึงควรออกไปทางนั้นมึงมึงมึงคุณของท่าจะได้เนาะของท่าจะได้นี่นี่ เนาะเอาเอาป่านนี่สันซื้อป่านกินซื่อยังบ่มีป่าน ป่านก็เอามากินกันบ่
เออ โอ้มันปูดขึ้นเนาะ
เออใส่เต็มโพดดิ
มันปูดขึ้น แซ่บบ่แซ่บบ่ป่าน
แซ่บ
แซ่บโอ้กำลังตีเลยอีก อันนี้ก็คือบอลเนาะแซ่บบ่บอลยังบ่ได้ซีมจ้ะ
ว่าแม่ลูก
แซ่บปะ ยกโปในแม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ บอกก็ว่าบ่คอกเดี๋ยวสิเอาใส่ถุงให้น้อง
เดี๋ยวถามไอ้ตอดเบิ่งแซ่บบ่ไอ้ตอด
แซ่บหลายเด้อ
กำลังตีแหงเนาะทุกคนแซ่บแซ่บพุ่นเลยกะมันน่ะเบิ่งอังเปาแหงบ่ว่า
มาซิมเกือบหมดแล้วเกือบหมดเครื่องหม้อแล้วเด้อคนมันแซ่บ
บ่ได้เงิน
ลูกหลานแม่บางหลายโพด
ขนาดซีมซื่อๆได้เนาะก็ยังว่าสิหมดครึ่งนึงละความแซ่บของเฮามันปูดนะเนาะเอาเด็กก็ได้นะลี่เอาไว้ให้เพื่อนได้ลี่บ่เอาได้
ตัวนี้ให้น้องยูเอามือกิน
นี่เนาะทุกคน
สู้แม่อ่ำกิน
นี่น้องลี่เอาให้เนาะพอกี้
กี้เนาะบ่ได้เอิ้นเดินลืมลืมเลย
อันนี้ก็คือน้องลี่เอาไว้ให้เนาะทุกคนให้แม่อามขอบใจน้องลี่เด้อเนี่ย
อีกอันนึง
โอ้ยเอาไว้ละแม่เอาไว้ละแม่
เอาไว้ละ
อืม
มีการปฏิเสธเลย
แล้วเราก็สิปิดคลิปไปปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนสำหรับการมาเฮ็ดแนบสลีกับน้องลี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เฮ็ดเนาะลงมือเป็นการจริงจังครั้งแรกแม่แม่บางเป็นวิชาการส่วนน้องลี่ละเป็นคนลงมือน้องบอมละเป็นลูกมือของน้องลี่
แม่
ส่วนน้องอยู่นี่บ่ว่าฮอด
บ่ได้เฮ็ดเลยนะ
โอ้ยอย่าว่าเว้ยซ้อมได้
เกือบบ่ให้กินละบ่ได้เฮ็ดอันเด้อ
ว่าเว้ยแม่บางก็ยังฮู้ว่าซ้อม
เป็นมือกล้อง
เว้าดีๆเลยได้เออ แล้วเราก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้ซองน้องลี่เด้อเดี๋ยวน้องอยู่ขึ้นซองให้เนาะทุกคน ซื้อซองว่า
ลี่สาวลาวลองซานเด้อทุกคนฝากไปกดติดตามซองลี่สาวลาวลองซานเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามซองน้องแฟดบอมยูเด้อ
สำหรับคลิปนี้เราก็สิลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย นี่เนาะ <laughs> แซ่บบ่
แซ่บแซ่บโป้เลยหลานๆพวกนี้ก็งาม
โป้ได้ยกโป้ได้ให้เพิ่นได้ลูกยกโป้
คุณนะกำลังตีเลยเนาะทุกคน <laughs> แล้วก็สิลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย